เพื่อนครับสวัสดียามสายครับวันนี้ก็สายแล้วนะครับ เอิดมาตั้งแต่ เออเกือบสิบโมงครับตอนนี้คือแดดออกแล้วก็พามาชมนาข้าวนะครับ เออซึ่งทั้งหมดมียี่สิบกว่าไร่นะครับก็ตอนนี้นะครับก็มาดูนาข้าว เออ เออมันจะเขียวมากครับเขียวมาก ดูตรงนี้นะครับแดดมันออกแดดร้อนนะครับตอนนี้คือแดดร้อน ครับข้าวนี้จะเป็นพันแปดห้านะครับข้าวแปดห้า ครับมีอายุหนึ่งเดือนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ปุ๋ยนะครับเราจะฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อ่า ด้วยนะครับใช้การฉีดพ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือน้ำก็มีเท่านี้ที่เราเห็นนะครับเนี่ยคือแดดร้อนมากไม่ดูแคน อ่าก็พามาชมบรรยากาศนะครับยามเอ่อยามสิบโมงครึ่งนะครับก็คือว่าสายแล้วแดดร้อนมากนะครับก็มาให้ดูความเขียวของข้าวนะครับเขียวมาก นะครับอ่าเรามาเห็นแล้วเราชื่นใจขนาดเรายังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรอะไรเลยนะครับ ก็คืออายุหนึ่งเดือนเองครับดินจะร่วนซุยมาก นะครับดิน จะร่วนซุย อายุหนึ่งเดือนนะครับก่อนหน้านี้นะครับแปลงนี้นะครับเราเคยหว่านก้อนจุลินทรีย์เบญจคุณไปนะครับแล้วก็เอาน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับมาเทรดนะครับ เออการทำตั้งแต่ตอนไถหว่านก่อนไถหว่าน เออตอซังข้าวนะครับไม่ได้เผาตอซัง อ่าไม่ได้เผานะครับก็คือการใช้การย่อยสลายด้วยเออจุลินทรีย์แล้วก็ใช้การย่อยสลายจากธรรมชาตินะครับอ่าตอซังข้าวไม่ได้เผานะครับนานี้ไม่เผาตอซังนะครับก็ใช้การย่อยสลายด้วยธรรมชาติและจุลินทรีย์เข้ามาช่วย นะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์จาปลวกด้วยนะครับอ่า ครับก็คือบำรุงดินนะครับเดี๋ยวต่อมาก็จะเอาน้ำหมักมูลไก่นะครับมาลง นะครับแต่ตอนนี้สภาพที่เราเห็นนี่ก็คือว่าข้าวเขียวมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกัน ครับอืม แปลงนี้นะครับที่เราโยนถ้าใครจำดูคลิปเรานะครับว่าเราเคยโดนเยอะโดน เออโยน เออโยนก้อนเบญจคุณลงไปนะครับก็แปลงนี้ก็คือประมาณสามสิบก้อนนะครับอืม แล้วก็ก่อนอันนี้ก็มาให้น้ำหมักมูลไส้ เอ่อน้ำหมักมูลไก่นะครับอ่าน้ำหมักมูลไก่นะครับอ่า ทุกอย่างที่เราทำนะครับมันเป็นอินทรีย์ล้วนนะครับมันก็จะทำให้ เอ่อสภาพออกมาอย่างนี้ก็คือดินร่วนซุย อ่านะครับ ข้าวงามเห็นไหมครับอ่าหญ้าก็ไม่ค่อยมีเขียวมากนะเขียวมากเลยครับเขียวมากตอนนี้คือน้ำเยอะในน้ำในคลองนะครับน้ำเยอะมากคลองเนาะมีสองคลองเดี๋ยวให้ดูครับอ่าคลองเยอะ อืม คืออยากให้รู้ว่าการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในนาข้าวนะครับ มันทำให้เออได้ผลผลิตเยอะนะครับ มันทำให้ข้าวแตกกอเยอะนะครับทำให้ออกรวง เออใหญ่นะครับ และทำให้ดินร่วนซุย นะครับวันนี้ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้เอารองเท้ามาก็คือไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็ ให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพอข้าวโตขึ้นมาจะลงให้ดูนะครับเออมันจะมันจะเขียว คือคนที่ผ่านไปมาเพราะว่านาติดถนนเขาจะถามตลอดว่าทำไมข้าวเขียวจัง ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่าเราก็เลยบอกว่าใช้อินทรีย์ชีวภาพอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเขาเพราะว่าส่วนมากเขาก็ใช้เคมีกันอ่านะครับ เคมีเราก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้อ่าใช้ได้ ก็ใช้เว้นระยะกันเว้นช่วงกันนะครับดินจะร่วนสุยนะครับเดี๋ยววัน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 หน้าจะลงให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าวมันยังเล็กอยู่นะครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเองนะครับหนึ่งเดือน อ่านี่พามาดู เอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ใช้มาประมาณหกปีแล้วนะครับอ่าสำหรับนาข้าวนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงนะครับนี่คือ ริมริมคะนานะครับริมคะนา มันจะเขียวมากนะครับ เนี่ยเขียวหมดเลยนะครับอ่ะ เขียวหมดครับอืม คือเรามีอะไรก็ใส่ไปนะครับจุลินทรีย์อะไรก็ใส่ไปน้ำหมักอะไรก็ใส่ไปของชีวภาพนะครับ ที่ไม่ใช่เคมีก็ใส่ไปนะครับ มันจะงามมากนะครับ ทุกอย่างมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลาจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จอปลวกสิบหกธาตุ น้ำหมักของทั้งคาวนะครับ ใช้นาข้าวได้หมดยูเรียน้ำ นะครับยูเรียอินทรีย์นะครับไม่ใช่ยูเรียเคมีนะครับอ่า ใช้ได้หมดนะครับ วันนี้ก็แดดร้อนมากก็พามาดูนะครับสำหรับนาข้าวอายุหนึ่งเดือนของเรานะครับ อ่า ก็พามาดูตั้งแต่การเอ่อไถปั่นนะครับ แล้วก็การหว่านข้าวแล้วก็การ เอ่อยังไม่ได้ให้จุลินทรีย์นะครับเดี๋ยวให้จุลินทรีย์จะพามาดูอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ แดดร้อนมาก ก็พามาดูมาดูเฉยๆครับ อ่า เพราะว่าเมื่อเมื่อวานปล่อยน้ำเข้านามาแล้วนะครับ น้ำก็มีอยู่ เพราะว่าน้ำในคลองนี้ก็มีนะครับ เห็นเพื่อนเห็นไหมครับ ดินมันจะร่วนซุยเนี่ยเนี่ยครับ ถ้าเราเหยียบไปดินมันจะร่วนซุยมากนะครับร่วนซุยเลยนะครับ มีไส้มีไส้เดือนนะครับ อ่าเขียวงามนะครับ อายุหนึ่งเดือนเองนะครับนู่นทั้งหมดเลยนะครับนู่น นู่นด้วยนะครับ อ่า เขียวครับก็น้ำก็จะมีอยู่ ครับเนี่ยก็จะมีน้ำเยอะ นะครับ มีน้ำเยอะนะครับ อ่า ข้าวพันแปดห้านะครับ ก็อายุหนึ่งเดือน ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย นะครับ ยังไม่ได้ให้จุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวจะมาให้กัน เดี๋ยวคิดดูมันก็จะงามขนาดไหนนะครับ ถ้าเจอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปในงาม เออเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักสิบหกธาตุนะครับ มาลงด้วยนะครับ ครับเติม เข้าไปนะครับผสมกับสังเคราะห์แสง วันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับนาข้าวอายุหนึ่งเดือนนะครับ กับความสวยงาม นะครับกลางแดดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ